สวัสดีครับพบกับผม Fenrirwolfen กับ Silent Hill Homecoming กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เข้ามายังเมือง Silent Hill กันแล้ว เราก็จะทำการหาทางปิดไฟที่กำลังทำงานให้กับไอตัวกรงล็อกประตูอยู่นะครับ ก็ เอ่อ กูทำอะไรลงไปมาเปอร์เซ็นต์ที่แล้ว งง งง เดี๋ยว อุ้ย มีกุญแจ พอได้กุญแจแล้วมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ใส่มีดก่อน กูเชื่อมั่นในอาวุธมีดนะครับ โอเค It looks like the lock is broken. The lock is broken. Fuck. เฮ้ย เฮ้ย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 อะไร เอาไม้กวาดนิมบัสมาขี่ดิ เปิดนี้ได้ปะเปิดสิเปิด Fuck เอ่อ ผมได้อ่านแวบไปอ่านไกด์มาบ้างเล็กน้อยนะครับ เขาบอกว่าใน map นี้มีไอเทมพิเศษให้ด้วย ซึ่งทำไมกูไม่เจอเลยวะ หรือเพราะมันพิเศษเกินไป The feeling of the cabinets are empty. โอ้ นี่มันจุด save ของ Biohazard หรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ย อะไร Turquoise What the fuck is this? นี่คือไอเทมพิเศษที่เราพูดถึงกันใช่ไหม โอ้ว้าว เราได้ เขาเรียกอะไรวะ Turquoise อัญมณีอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ ผมตกภูมิศาสตร์นะครับ ขอโทษ ขออภัย ผมจำอะไรที่เกี่ยวกับสังคมศึกษาไม่ได้ อย่าถามผม อย่าถามผม ไม่เอาไม่ดีนะอย่าถามผม เพลงบ่งบอกอายุกูมากเลยสัส What the fuck? Why cannot carry anymore? <laughs> นี่มันกระสุนอะไร Pistol หรือ shotgun วะจำไม่ได้ละ Reload Pistol Pistol มึงเป็นพระเอกภาษาอะไรถือกระสุนได้เพียง ยี่สิบสี่ นัด บอกกูหน่อยดิ โอเค นี่ทางเก่านะครับ ทำไมกูลืมเก็บกระสุน กูไม่เข้าใจ อ่ะ นั่นหมายความว่า กู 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 กูสามารถใช้ปืนพกได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องกระสุนนะครับ อ่ะ ไขประตูสิ Yeah take that you sons of bitches. อ่ะ แล้วเราก็จะข้ามไปปิด power กันนะครับ ที่นี่มันมีเครื่องปั่นอยู่ ขอโอริโอปั่นแก้วหนึ่งพี่ ไม่มี ไม่มีคนคุมร้าน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เอา เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เสียเวลาโหลดนิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเค ถ้ามึงมางี้ กูใช้ของหนักก็ได้ เฮ้ย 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 มันดักหน้าประตูเลย อื้อมันง่ายเกินไปนะ โอเค หายไปไหนอีกคนหนึ่งอะเมื่อกี้กูเห็นวิ่งมาสองคนไม่ใช่เหรอ I can't, it's not safe yet. Okay. Where is the other person then? Come on! Come on! ไอ้ยะเออทำเป็นหลบทำเป็นหลบทำเป็นหลบ มึงก็โดนกูอยู่ดีแหละ นี่เฮ้ยอ่ะเอ้ย มึงสู้กูไม่ได้หรอกสัตว์ ฮ่าฮ่า This looks like a diagram of the Toluca Lake water and power generation. Section A controls the water feed. Section feed ไม่มีทึนะครับ <laughs> Station B controls the boiler and Station C controls the steam flood. So โอเค อันแรกคุมน้ำ อันที่สองคุมเครื่องต้ม อันที่สามคุมไอน้ำ แล้วยังไงต่อ กูควรทำอะไร เอ่อ เอ่อ ไม่รู้ละ ลองปิดวาล์วกันแล้วกัน โอเค เสียงแม่งสุดยอดมาก มีบันได ห้องนี้มันช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน ลองขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ ตุ๊ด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 โอ้ เครื่องหมุนแบบเดียวกับ Dead Space เลย B take that down. โอเค อ้าว อะไรวะ กูรู้สึกเหมือนโดน Thailand Got Talent แอดแอดแอดโอเค ไม่งอก็ได้ฮะ Due to recent accidents, we have implemented new system fail-safes. The generator will now only power down if proper sequence is followed. ต้องปิดตามออเดอร์มันนะครับ อันแรกต้องเป็นเครื่องต้ม อืม โอเค ที่เหลือโดนเผา อะไรวะ อ่ะ ปิดเครื่องต้มก่อนก็ได้ God damn it เปิดไม่ได้ ฮะ ทำไมหน้าตามันไม่คุ้น What the fuck is this? It's not a lock, it's broken. Come on. กูได้อะไรไปวะ กูรู้แค่ว่ากระสุนมันหน้าตาไม่คุ้น โอเค กระดาษบอกวิธีปิด มันโดนเผาไปนะครับ เอ่อ ให้กูทำไงวะ ก็ที่เหลือโดนเผาอะ มีอย่างอื่นอีกไหม นี่คือ ไอ้น้ำ โอเค โอเค ได้ ไหม ก็รู้แค่นี้อ่ะ ไม่มีอย่างอื่นบอกแล้วอ่ะ กูต้องลองเองใช่ไหม ได้ ปิด C แล้วกัน อ่ะพลาด โอเค มันหมุนกลับเองด้วย ระบบมันเวอร์มากนะครับ อ่ะ เรากลับไปหมุน B ก่อน แล้วเราค่อยลงไปหมุน A มันมีจุดเดียวใช่ไหม A B C เนี่ย มันคงไม่มีมากกว่านี้นะ เห็นในไดอะแกรมมันมีช่องไฟตั้งสองอัน หมายความว่ามันมีเครื่อง A สองเครื่องและเครื่อง C สองเครื่องหรือเปล่า Pistol Imitation thank you High voltage เครื่องใช้ไฟฟ้าแรงสูง กรุณาอย่าเข้าใกล้ แต่กูเดินใกล้ชิบหายเลย กูจะโดนช็อตตายไหม ตึ๊ด มัน fuck logic มากเลยนะครับ ขอบคุณมาก อ่ะ A B A C ผิดหลักการมาอังกฤษนะครับ ตัวอักษรมันไม่เรียงกัน แต่ช่างมัน นี่มันเกมผี นี่มันเกมผี โอเคปะอ่ะ อ้าว อันนี้เปิดแล้ว ขออภัย ตุ๊ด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  cat มันกลายเป็น bird and cat นะครับ Yes man ไอ้เหี้ยนี่มันตรงไหนวะ นี่ปะโอเค pull this thing โอ้ยโอ้ยไฟดับ alex เกิดอะไรขึ้น
And they're running for cover. Did you disable the power?
มึง ตัดไฟเปล่า
Hang in there, Wheeler. I'm heading back.
เออเวเลอร์กูเป็นคนตัดไฟเองแหละ เดี๋ยวกูตัดกลับไป อย่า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 มีอะไรเกิดขึ้นทางนี้นะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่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  ค้างอย่างนี้แสดงว่ามันโหลดอะไรเหี้ยๆแน่เลย ไม่มีเนาะ ถ้ามีกูวิ่งจริงๆอ่ะ เฮ้ย โอเคโอเคโอ้ยเหี้ย ไม่วิ่งก็ได้ไม่วิ่งก็ได้ ในเมื่อมึงอยู่ในมุมแล้วมึงก็ตายซะเถอะ ฮึด อืมอืมอืมอ่าอู้อา มีอีกมีอีกกูได้ยิน Come on baby เฮ้ยแม่งยิง นี่แน่ เฮ้ยมันถือไรเฟิลอะ ได้ยังไงวะเอาไหมกูดิ alex ไหม โอเค alex เป็นพวกเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ พอใจในสิ่งที่ตนมีนะครับและพอใจในสิ่งที่ตนเก็บได้ ก็ได้เล่นอย่างนี้ก็ได้มึงใช้ไรเฟิลกูมีปืนพกกูยิงแม่นกว่ามึงอีกสัตว์ ตื้อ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  ควร save ให้กู save ก่อนนะ โอ้ เกมมันมืดพอแล้วยังจะให้กูตัดไฟเกมอีกนะครับขอบคุณมากเลย Silent Hill Thank you very much for cutting the off the damn power <laughs> and make it darker. Thank you. Dark times. Okay. Saving your game. Save successful. เฮ้ย ประตูนี้ ฉี่ก่อนไหม ไม่มีโถไปกันเถอะ <laughs> โอเค กระโดดกลับไป กูเปิดวิทยุไว้เปล่า เปิดนี่ ทำไมเอ้ย อ๋อวิทยุมันไม่ตอบรับกับคน กูก็ว่าทำไมแม่งเอา แฉลงมาตีหัวกูได้ง่ายจัง กูควรไปข้างล่าง ตึง เฮ้ย ตกใจ ยังรอดอยู่นะครับ กูยังไม่ตาย กูอยู่ไหนเนี่ย เอ่อ นี่เชฟเพิร์ดเกลน เราอยู่ Silent Hill กันแล้ว นะครับ อืม ทำไมมีเสียงอะไรแปลกๆอยู่ด้านหน้ากู มันจะมีอะไร แต่เลย ไปสวดมนต์ขอพรก่อนที่โบสถ์จะได้ไหม ที่นี่มัน The entrance of the church is sealed shut. ประตูถูกปิดตาย กูได้ยิน something Oh no ทำไมต้องเป็นมึง เฮ้ย double attack เลยเหรอ ไอ้สัตว์เอ้ย อืออือ ไม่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  อืม อืม โอ้ย ตบหัวกู กัดกู หมาไม่ดี ไม่มีกระดูกนะมึง อือ กูไม่มีกระดูกให้มึง อย่ามายุ่งกับกู กู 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 ไอ้ยะ อู้ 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 come on come on come on do it come on เอ้ย โอ้ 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 shit dead I'm dead <laughs> กูไม่น่ามาที่โบสถ์เลย มีคนส่งวิญญาณตามล่ากูเลย โอเค ดึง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  ทำไมอันนี้มันเป็นสีแดง มันต้องเป็นสีเหลืองไม่ใช่เหรอ โอ้ <coughs> กูเพิ่งสังเกตนะ monster ชื่อสยาม หรือ หรือมันอ่านเป็นไซแอม จริงๆมันควรจะอ่านเป็นไซแอมใช่ไหม โอ้ กูมาโผล่ที่จุด save เลยเหรอ ทำไมวะ แม่ง เออ กูพักไว้แค่นี้ก่อนก็ได้วะ แบบเนี้ย เออ Like Favourite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ